Z T V.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า BYD SEAL วันนี้เรามีกิจกรรมทดสอบรถคันนี้ไปยังเขาใหญ่ในกิจกรรมเนี่ยจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ หลังจากที่เมื่อกี้เราออกจากกรุงเทพมาตอนนี้ก็มาแวะระหว่างทางนะครับผมเมื่อกี้มาเจ้าคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นตัวล่างสุดของ BYD SEAL นะครับเป็นตัว Dynamic ซึ่งจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันมี Dynamic Premium แล้วก็เป็น Performance นะครับผมซึ่งเมื่อกี้นั่งมาในรถแล้วเนี่ยความสะดวกสบายความนิ่มนี่คือผมว่ามันค่อนข้างจะได้มาครบนะผมการเก็บสงเก็บเสียงเงียบดีนะครับส่วนในเรื่องของอัตราเร่งกดปุ๊บก็มาครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเจ้าตัว Performance นะครับของ BYD SEAL แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุด อัตราเร่งเมื่อกี้ที่ผมลองขับมาเนี่ยถือว่าเยี่ยมกว่าตัว Standard หรือตัว Dynamic ค่อนข้างจะเยอะ ผมมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแข็งกว่าตัวที่ผมนั่งมาคันแรกนิดนึง เนื่องจากว่า Performance มันดีกว่า อัตราเร่งอะไรมันดีกว่า เพราะฉะนั้นระบบช่วงล่างมันควรจะต้องหนึบกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับผม หลังจากที่เมื่อกี้ผมได้ขับรถจากกรุงเทพมาจนถึงเขาใหญ่ ซึ่งเราอยู่ในสนามทดสอบมีทั้งหมด ห้า station ห้า สถานีนะครับ ทั้งทดสอบในเรื่องของสลาลม อัตราเร่ง การเกาะถนนต่างๆเนี่ยขอบอกว่าทำได้ดีมากสำหรับท่านที่อยากจะสัมผัส หรือทดลองขับสัมผัสตัวจริงได้ ขอเชิญทุกท่านไปได้ที่โชว์รูมของ BYD ได้ทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ